เอาน้องไป พูดต่อ แล้วก็เรื่องวันนี้ก็คือว่าน้องมาพูดถึงเรื่องวัดเขาขึ้น <laughs> วัดเขาขึ้นว่ามันมีว่ามีวัดอะไรน้องก็ถามพี่ว่ามันชื่อวัดอะไร
มันคือวัดมันคือจุดชมวิวอันหนึ่งของเดิมบางนางบวชอะไรอย่างนี้เออ
จุด โอเค อ่าฮะ อ่าอ่า
แล้วก็วันนั้นก็เรียกชื่อวัดว่าอะไรนะ วัดเขาขึ้นเนี่ยมันเป็นวัดชื่อเดิมอืม
ที่ พี่โก้เรียกว่าวัดหลวงพ่อธรรมโชติ
มันใช่อันเดียวกัน
เป็นหลวงพ่อธรรมโชติไงเพราะว่าเขตสุพรรณเดิมบางน้ำบวชนี่คือเขา เป็นหลวงพ่อธรรมโชติไง แล้วก็เป็นวัดที่มีอะไรที่ มีหลวงพ่อธรรมโชติอยู่ข้างบนน่ะเราจะไม่เคยขึ้น ทีนี้ก็น้องก็บอกว่าวัดแถวนี้มันมีจุดชมวิว ชื่อวัดเขาขึ้นก็เลยกะว่าจะมาที่นี่ เนี่ยในก็คือว่าจะมาวัดเขาขึ้นตอนนี้ตอนเย็น เพราะว่าจริงๆแล้วเราไลฟ์ที่ไหนก็ได้แหละที่เราอยากจะมาจริงๆแล้วคิดถึงตัวเองนี่แหละคิดถึงบันทึกคิดถึงคนในอดีตคิดถึงในคนในอนาคตไม่รู้คนในอนาคตคิดถึงคนในอดีตหรือคนในอดีตคิดถึงคนในอนาคตเนี่ย คืออยากเจอตัวเองอยากบันทึกคิดถึงเมื่อวานก็ จริงๆเราจะไลฟ์อยู่บ้านมันก็ยังไงนะ เราค่อยว่าเวลาเรามาเจอสถานที่ที่มันมีพลังงานมีรู้สึกดีอ่ะ แล้วเราค่อยไลฟ์ถ้าจะไลฟ์ในห้องน้ำในห้องครัวไลฟ์ในห้องนอนอ่ะไลฟ์เมื่อไหร่ก็ได้ มันก็จะไลฟ์ได้มันก็จะเยอะไปแต่นี้เราก็ถือโอกาสว่า จังหวะไหนที่เรามีโอกาสได้ออกมานอกบ้านมาพักผ่อนมากินกาแฟหรือว่าจะไปชมวิวอะไรที่ ดูมีพลังดูรู้สึกดีในภาพบรรยากาศที่เราจะบันทึกเป็นประวัติศาสตร์อ่ะจะบันทึกภาพประวัติศาสตร์ในห้องน้ำเหรอ มันก็ไม่ใช่ ยาวไปแล้วเลยวก มา <laughs> วัดเขาขึ้นก็เลยก่อนจะออกมานี่ก็เลย หาร้านกาแฟหน่อย ก็ไม่คิดว่าร้านกาแฟร้านนี้จะอยู่ตรงทางขึ้นวัดเขาขึ้น
เป็นเหตุบังเอิญ
โชคดีไง ก็เลยพี่โก้ก็เลยเนี่ยก็เลยเล่าให้ฟังคือจะไม่พูดถึงเรื่องว่าอะไรแหละคือเล่าให้ฟังว่า แกจะมาขึ้นวัดเขาขึ้นแต่พอค้น Google แล้วก็เปิดมาค้นหามาแล้วค้นหาเนี่ยร้านกาแฟไม่เจอ ก็จะเป็นร้านอาหารเขาเรียกว่าร้านอาหารชัยชนะ การ์เด้น พี่ก็เปิดไปดูก็มีสถานที่สวยงามแล้วก็ มีสวนแล้วก็มีร้านอาหารแล้วพี่โก้ก็เปิดเจอเขามี กาแฟด้วยนะ มีกาแฟ
มีรูปกาแฟ
มีรูปพูดรูปกาแฟเย็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไปร้านนี้แหละ เพราะว่าหิวข้าวด้วยหิวเผื่อมีอาหารกินเพราะว่าเขามีอาหารถ้าเราเข้ากินกาแฟร้านอเมซอนมันก็ไม่มีอาหาร ก็เลยมา ก็พอดีชัยชนะ การ์เด้นเนี่ยก็คือทางขึ้นวัดเขาขึ้น เพราะว่าเราจะไปหาเขาเราก็มาเจอที่เขาขึ้นเราจะไปขึ้นเขาหรือว่าเราจะไปให้เขาขึ้น
เราไปขึ้นเขา
เราจะไปขึ้นเขาแล้วตอนเดี๋ยวออกจากนี้เราจะไปขึ้นเขาตอนนี้ได้ยินเสียงพระกำลังทำวัด แต่ถ้าเขาให้เราขึ้นนะถ้าเขาไม่ให้เราขึ้นเพราะว่าเราก็ไม่ขึ้น
เป็นพ่อจะ